สนับสนุนโดย เริ่มด้วยหุ้นลงทุนอย่างคุณภาพกับ Your First Stock
เอ เจ แอล ซี ดี ที วี ดี วี ดี Home Theater พระเอกตัวจริง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับมือใหม่ทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการมือใหม่ Season สองค่ะ รายการที่จะพามือใหม่ทุกท่านมาเริ่มต้นเส้นทางการลงทุนด้วยความมั่นใจกันนั่นเองนะคะ และเราก็ต้องเพิ่มความมั่นใจให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ กับการ พูดคุยกันในเรื่องของการขอสิทธิ์เราคืน จากภาษีเงินปันผลที่เราอาจจะเสียไปแล้วซ้ำซ้อนนะคะ สัปดาห์นี้ สาม วันเต็มเราพูดคุยกันกับพี่ต้ากวิน สุวรรณตระกูลนะคะ ต้นแบบนักลงทุนใจดีที่จะมาร่วมช่วยนักลงทุนมือใหม่ทุกท่านเนี่ยในการทำความเข้าใจเรื่องของการเครดิตภาษีเงินปันผลให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับผม ครับผม
ซึ่งสองวันที่ผ่านมาค่ะพี่ต้าเราคุยกันไปแล้วว่าทำไมเราถึงต้องทำไอ้เครดิตภาษีเงินปันผลเนี่ยแล้วอันที่สองก็คือเราจะเช็คอย่างไรว่าคุ้มค่าไหมที่เราจะขอคืนหรือเปล่า
ครับ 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 เอาง่ายๆเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือถ้าเกิดฐานภาษีเราอ่ะน้อยแต่ว่าบริษัทนั้นเนี่ยมีการจ่ายภาษีออกไปก่อนเยอะนั่นหมายความว่าเราก็ควรจะไปเคลมคืน
อืม อืม ค่ะ อ่า อ่าใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรารายได้เยอะแต่บริษัทนั้นเนี่ยจ่ายภาษีน้อยเราก็ให้หักภาษีนั้นที่จ่ายไป
อืม อ่า อ๋อ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ
ง่ายนิดเดียว แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ที่เราคุยมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องคำนวณก็ได้มากรอกเอาเลย
อืมอืม ค่ะ อ๋อ มากรอกเลย
<laughs> แล้วโปรแกรมเขาจะคำนวณเองอะครับ
อ๋อ โปรแกรมเขาจะขึ้นเอง เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่า
ใช่ ใช่ครับ
เวลาที่พี่ต้าบอกว่าโปรแกรมจะขึ้นเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะกรมสรรพากรเขามีการเปิดให้ยื่นแบบภาษีออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ต
ครับ ครับ
ถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมสรรพากร
ครับ
อาร์ดีดอท
ใช่ครับ
จี โอ ดอท ที เอช
ครับผม
นะคะ ขึ้นมาปุ๊บจะเป็นหน้าแบบนี้
เราก็ยื่นแบบภาษี
อ่า แล้วก็คลิกตรงที่เอ่อที่ไฮไลท์ไว้ยื่นแบบรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ครับ
ปีภาษีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ ถูกต้องครับผม
ใช่ไหมคะแล้วยังไงต่อคะพี่ต้าคะ
อ่าพอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นหน้า ให้เรากรอก
อ่า
username password แล้วก็กรอกไปอ่าเราจะข้ามขั้นตรงนั้นไปนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
คราวนี้เนี่ยก็จะมีว่าเขาก็จะมีขั้นตอนมาว่าเราจะต้องทำตามสเต็ปนะครับว่าอันแรกเลยเราต้องเลือกรายการก่อน
อืม ค่ะ
รายการส่วนใหญ่ที่เราจะใช้ใช้กันเนี่ยก็จะมีอ่ามาตราหนึ่งใช่ไหมรายได้ของพนักงานเงินเดือนอะไรอย่างนี้นะค่รับ
อ่า อืม ใช ค่ะ
แต่ตรงที่จะเกี่ยวกับเครดิตภาษีเนี่ยจะอยู่ที่สี่สิบ
อืม อืม
วงเล็บสี่วงเล็บขอ
ค่ะ อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าบริษัทที่เป็นหลักทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยก็จะ
อืม
มา ติ๊กตรงนี้นะครับและอีกอันนึงเนี่ยก็จะมีที่เราคุยกันก็คือสี่สิบวงเล็บแปดที่จะเป็นพรบหลักทรัพย์
อ่าค่ะ อืม อ่า
พวกกองทุนอะไรอย่างเงี้ยครับที่มีเงินปันผลซึ่งอันวงเล็บแปดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ถ้าเราไม่ได้หักภาษีหน้าที่จ่ายเราก็ต้องมายื่นตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะโอเค
แล้วก็อย่าลืมด้านขวานะมันจะมีด้วยแต่นี้พูดเผื่อไว้เผื่อใครจะมีเรื่องเกี่ยวกับ
อ่า
อ่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะไรเงี้ยนะครับ
สำรองเลี้ยงชีพนะคะประกันสังคม
ใช่
แล้วก็อุปการะ
เบี้ยประกันชีวิต
เลี้ยงดูบิดามารดาที่อายุตั้งแต่
ครับ
หกสิบ ขึ้นไป แต่บิดามารดาต้องไม่มีรายได้แล้วอันนี้เอามาลดหย่อนได้อีก
ใช่ ใช่ครับ ต้องติ๊กให้หมดเลยนะเรามีอะไรเราติ๊กให้หมด
อ่า อ่า ติ๊กตั้งแต่ตรงนี้
อ่า ใช่ครับติ๊กเลยแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็จะมีให้เรากรอกว่าแต่ละอันเราต้องจ่ายอะไรต้องได้อะไรบ้าง
อืมเออ อุ๊ย มีไอ้นี่ด้วยแอล ที เอฟ กับ ไอ เอ็ม เอฟ
อ่ะอย่าลืมอันนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่ เพราะซื้อไปแล้ว
<laughs> ซื้อไปแล้ว
ต้องใช้สิทธิ์นะคะ
ลืมกรอกนี่แย่เลย
ใช่ แล้วก็มีเงินบริจาคด้วย
ครับ ครับ
บริจาคเพื่อการศึกษาก็เอามาลดหย่อนได้นะคะบริจาคทั่วไปก็เอามาลดหย่อนได้
ได้เหมือนกันครับ ครับผม
พอติ๊กหน้านี้เสร็จปุ๊บ ระบบจะคำนวณทั้งหมดและเกิดเป็นหน้าต่อไปใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ คราวนี้เรามาพูดแค่ในส่วนที่เราจะคุยกันนะครับ
ค่ะอืม
สี่สิบวงเล็บสี่วงเล็บขอนะครับ
อ่ะ ค่ะคือปันผล
เงินปันผลคราวนี้มันก็จะมีลักษณะว่า
อืม
เขาจะมีคำนวณว่าเราจะ มีเงินปันผลเท่าไหร่นะครับแล้วได้เครดิตเท่าไหร่โดยการที่เราเนี่ยไปกรอกบันทึกเงินปันผล
อืม ค่ะ อ่า บันทึกหรือแก้ไขเงินปันผลตรงกรอบสีฟ้าในบรรทัดบนเห็นไหมคะ
แก้ไขเงินปันผล ครับผม ครับผม
กดเข้าไปปุ๊บมันจะมีตาราง
มีตารางเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตารางมันหน้าตาเป็นยังไงในหน้าถัดไปอ่า
ครับผม ตารางเป็นอย่างนี้นะครับก็จะมีแบบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์พวกเปอร์เซ็นต์พวกนี้มันคือ
อืม ค่ะ
ในใบสีส้มก็คือบริษัทนั้นน่ะได้มีการจ่ายภาษีไปแล้วเท่าไหร่เงินปันผลเราก็ไปกรอกตามสมมติส่วนใหญ่
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็จะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ บ้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
บ้างใช่ไหมครับ
อืมจริงๆแล้วปีนี้เขาทำหน้าแบบนี้ใหม่
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก
ง่ายขึ้นเพราะเราไปกรอกปุ๊บเราไปกรอกเลยนะข้างบนสุดเนี่ยมันจะมีแบบว่าให้เราเลือกตรงบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อันนี้ง่ายเลยเนาะเราก็เลือกตามเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ เพราะว่าแค่เราคลิกตรงโปรดเลือก นี่แล้วเราก็คีย์ตัวย่อหุ้น
ใช่ คีย์ตัวย่อเลยเช่น
เออ พี ที ที
ก็ปตทได้เลย
เออปตท คีย์พี
ครับ
ที ทีโรงพยาบาลกรุงเทพ
ใช่
บี จีเอชขึ้นมาปุ๊บ
จีเอช
มันจะออโต้
ครับ บอกเลย
ขึ้น เลขประจำตัวผู้เสียภาษี
ถูกต้องครับ
ให้เลย
ปีก่อนๆนะพี่ต้องมานั่งกรอกเองทีละใบ
โอ้โห หนูจำได้ค่ะ มึนตึ๊บเลยค่ะ
โอ้เหมือนตึ๊บเลย
กรอกผิดกรอกถูก
กรอกเสร็จ error
ใช่ ต้องทำใหม่ทั้งหมด
ต้องทำใหม่หมดเลยอันนี้ไม่ต้องละ
ปีนี้สรรพากรน่ารักมากเลยนะคะ
อันนี้ง่ายโอ้โห
สำหรับบรรดานักลงทุนเห็นไหมคะ
พี่ก็ชอบระบบนี้เนาะเราก็เลือกตามในสิ่งที่เราลงทุนไปเลยนะครับ
ใช่ กดปุ๊บเราก็กรอกนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้จะเด้งอัตโนมัติ แล้วเราก็มากรอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์เออเงินเท่าไหร่
ใช่ กี่เปอร์เซ็นต์ เงินเท่าไหร่ครับ
ใช่ไหมเงินที่เราได้มาเท่าไหร่
เงินเท่าไหร่เราก็เอาเงินที่มีการได้รับ เงินปันผลเนี่ยมากรอกตามช่อง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับสมมติเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างไปเนี่ยว่าเจ็ดร้อยบาทเราก็มากรอกเจ็ดร้อย
อ๋อ ค่ะ อ่า อ่า
แล้วไปดูว่ากรอกช่องไหนก็ดูที่ว่าบริษัทนั้นน่ะจ่ายเงินภาษีนิติบุคคลเท่าไหร่
ภาษี อ่า
ถ้าที่สามสิบเราก็กรอกที่สามสิบ
ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยเนาะอ่า
โอ้โห ง่ายนิดเดียวเอง กรอกด้วยความเมามัน
ครับ
กรอกไปเลย
ใช่อันนี้ก็ยกตัวอย่างกรอกมา
นะคะกรอกเสร็จกรอกเสร็จจะลงมาอยู่ข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่ข้างล่าง
ถ้าเห็นเป็นแถบสีม่วงๆตรงนี้ที่ไฮไลท์มา
ใช่ครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่เรากดบันทึกไป
ใช่ครับ
นะคะ แล้วมันก็จะเด้งอัตโนมัติลงมาข้างล่าง
แล้วก็ กรอกไปเรื่อยๆก็จะคำนวณมาว่าเรามี
อืม
อานิติบุคคลที่จ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เท่าไหร่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เท่าไหร่พอกรอกกรอกเสร็จเนี่ย
อ่า
อ่ารวมทั้งอันที่ไม่ได้รับเครดิตภาษีก็ต้องกรอกนะ
อ่าถ้าเราเลือกที่จะยื่นอย่างที่เราย้ำไปถ้าเลือกที่จะยื่นยื่นทั้งหมด
อ่า ใช่ ครับ ต้องยื่นทั้งหมด
อืมค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะคำนวณมาว่าเงินปันผลเราได้เท่าไหร่มีภาษีหักหน้าที่จ่ายไปเท่าไหร่และเครดิตภาษีได้เท่าไหร่นะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อคือถ้าเรากรอกหมดเรียบร้อยแล้วก็กดที่กลับหน้าหลัก
ครับจะคำนวณเลย ครับผม
ใช่ไหมคะพอกดปุ๊บนี่มันก็จะ
ก็จะขึ้นมาเลย
กลับมา ตรงนี้ใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวกลับมาในหน้าเดิมก่อน
ครับผม หน้าเดิม
มันก็จะขึ้นมาเป็นตัวเลขให้
ใช่ครับผม
นั่นคือในส่วนแรกของเงินปันผลแต่ส่วนที่สองแล้วคะพี่
ใช่ครับ ส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นสี่สิบวงเล็บแปดที่เราจะสงสัยว่าอื่นๆเนี่ยมันก่อกันที่ไหน
อ่า คืออะไรบ้างใช่ถูกต้อง
เช่น ส่วนแบ่งกำไรเงินกองทุนตามพรบหลักทรัพย์นะครับก็มากรอกตรงนี้
ค่ะ อ่า
ครับ
ยังไงบ้างคะกรอก
ก็กรอกไปเลยครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าเกิดมันมีหลายๆอันเนี่ยพี่ก็จะรวมๆทุกอันแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อแล้ว
แล้วก็เขาจะมีบอกว่าให้ใส่ตัวตัวเลขให้เราคีย์เองอะครับว่าเป็นตัวเลขของกองทุนที่ได้เงินเยอะที่สุดแล้วก็กรอกตัวเลขนั้นไป
อืม อ่า เลขประจำตัวผู้เสียภาษีของกองทุนรวมที่จ่ายเงินปันผลให้เราเยอะที่สุดเราเลือกที่ใส่เบอร์เดียวพอ
ใช่ ใช่ครับ ใส่เบอร์เดียวแล้วเราก็ใส่รวมๆกันมาว่าเรามีเท่าไหร่อันนี้ต้องกรอกเอง
นะคะ อ่า อ่า อ๋อคือแสดงว่าหน้านี้เนี่ยสมมติว่านักลงทุนนั้นมีการลงทุนในกองทุนรวมหุ้นที่มีการจ่ายปันผลหรือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะคะ
<laughs> ครับ ครับผม ครับผม
ได้ใบมาปุ๊บเราต้องแยกมาคำนวณว่าทั้งหมดทั้งก้อนเนี่ยคือได้เท่าไหร่มาบ้างใช่ไหมคะแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกรอกในเรื่องของเลขประจำตัวผู้เสียผู้เสียภาษีอากรของคนที่จ่ายเราเยอะที่สุดกรอกไปตุ้มจบ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับ จบ
มีตรงนี้อีกไหมคะ
อันนี้จะเป็นการหักค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับ
ตรงนี้คืออะไรคะ อ่าอันนี้
อันนี้พี่ไม่ได้กรอก
อืมเพราะว่า
เพราะว่าพี่ไม่ได้เป็นผู้สูงอายุ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะคะ
<laughs> ครับ
คือตรงนี้เนี่ยจะสำหรับเงินอันนี้คือเราต้องหักเงินที่ได้รับการยกเว้นกรณีเป็นผู้สูงอายุที่ไม่เกินอายุหกสิบห้าปีด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะได้สิทธิ์ลดหย่อนอยู่แล้ว
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ในตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรากรอกเสร็จปุ๊บเราก็จะจบแต่ถ้าสมมติว่ามีเงินประเภทอื่นๆเราเพิ่มได้ไหมคะ
เราก็ไปเพิ่มไปเพิ่มต่อใช่ครับ
อ่าเช่นอาจจะมีเงินรายได้อื่นๆ
ใช่
ที่เข้าข่ายวงเล็บแปด
ใช่
ซึ่งก็ไปอ่านเอาเพราะว่าในวงเล็บแปดก็มีดีเทลเยอะมาก
ครับ ลองไปดูในกฎหมายของสรรพากรดูว่าอะไรที่มันอยู่ตรงไหน
อืม
นะครับ
หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าอ่านแล้วงงมากเพราะว่าภาษาของภาษีภาษาของกฎหมายค่อนข้างงุนงงเนี่ยนะคะก็เข้าไปเปิดดูได้ในบล็อกภาษีข้างถนนที่เราได้เปิดกันไป
ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับก็จะมีอธิบายให้ดูว่าแต่ละอันเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็คนที่มาถามบล็อกเนี่ยก็จะเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นวัยทำงานบ้างแล้วก็คนที่ต้องการจะรู้เรื่องภาษีนะครับผม
อืม ค่ะ อ่า อืมเพราะฉะนั้นมีทุกข้อสงสัยนะคะที่เข้าใจได้ง่ายๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะนี่คือที่เราบอกกันเนาะเพราะฉะนั้นการกรอกภาษีไม่ยากอย่างที่คิด
ไม่ยากครับ
เพราะฉะนั้นแล้วแค่เอาแรกก้อนแรกเราต้องคำนวณก่อนสรุปเราจะยื่นหรือไม่ยื่นเท่านั้นเอง
ครับ ใช่
พอคิดว่าจะยื่นแล้วเนี่ยที่เหลือเนี่ยปล่อยให้
ปล่อยให้ระบบคิดคำนวณ
อ่า
แต่ต้องกรอกหมดนะ
ต้องกรอกให้หมด
ต้องกรอกให้หมด
ย้ำอีกครั้งไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะเขาจะเช็คกลับมาแล้วก็จะโทรมาหาบอกว่าให้ทำใหม่
ครับ ครับ ให้ทำใหม่แล้วก็บางที
หรือยื่นเอกสารใหม่
ยื่นเอกสารใหม่แล้วก็บางทีเนี่ยบางคนคิดว่าลองกรอกเล่นๆดูเผื่อสรรพากรไม่ตรวจบางทีก็ขอหลักฐานเพิ่มนะ
เออ
เพราะบางทีเนี่ยมีการที่จ่ายไปแล้วไงจากทางบริษัทแต่เราไปแกล้งทำเป็นว่าเอ้ยเราลองกรอกเล่นๆเผื่อได้ภาษีคืนเขาก็บอกว่าท่านขอหลักฐานหน่อย
อ๋อ ค่ะ อ่า อ๋อ เออ เออ
พอไม่มีหลักฐานปุ๊บแล้วก็โดนปรับกัน
เออ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ครับ
เรื่องภาษีอย่าไปล้อเล่น
อย่าไปล้อเล่นครับ
นะคะอย่าไปลองคิดว่าเขาไม่รู้หรอกนู่นนี่นั่นนะคะ
ครับ
ทุกเม็ดแหมภาษีกรมสรรพากรไทยเขา
ไม่ได้ คนไทยต้องจ่ายภาษีทุกคน
เป็นหน้าที่
เป็นหน้าที่เป็นหน้าที่ครับ
เป็นหน้าที่นะคะแล้วก็สิทธิ์ในการลดหย่อนเราก็เอาให้ครบ
ครับ
ถ้าสมมติว่าเรามีสิทธิ์ก็ใช้สิทธิ์นั้นซะ
ใช่ครับ ใช้สิทธิ์เลยครับ
นะคะ รวมถึงสิทธิ์ในการเครดิตภาษีเงินปันผลด้วย ถ้าเรามีสิทธิ์ที่จะทำได้
ครับ
ก็อยากให้นักลงทุนทุกท่านนั้นทำกันไว้
ครับผม
เริ่มต้นกันใหม่สำหรับปีนี้
ครับ ใช่ครับ
นะคะนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ เรื่องราวง่ายๆ ที่จะช่วยให้ทุกเส้นทางการลงทุนนั้น มีประสิทธิภาพสำหรับการลงทุนเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยความมั่นใจด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้าเป็นอย่างมากเลยที่สละเวลามาให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้ดีๆกันแบบนี้เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเรียนเชิญมาใหม่นะคะ
ครับผม ครับ ครับยินดีครับผม ครับ ได้ครับ ได้ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะพี่ต้าค่ะ และแน่นอน